ทักทายคนดูหน่อย เดี๋ยว สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแลนะคะ มองกล้องหน่อยดิลูก กล้องหน่อย หนูชื่อน้องยายมีลูกแล้วดูสิลูกมันดูดนม ว้าย ว้าย สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ย ว้าย หนูชื่อลายนะคะ มองกล้อง หนูชื่อยายนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้าสวัสดีเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีมองกล้องมองกล้อง สวัสดีค่ะไป เอ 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 ไป คุณนายได้ไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาเห็นหน้าสดกันจริงๆแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาบอกว่า ก็ทำใจยากเหมือนกันเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปลงแล้วนะคะ อาจจะเนาะเพราะว่า ก็ไม่แน่ว่าตัวเองจะติดโควิดหรือเปล่าเพราะว่า ก็มีพี่เขาติดโควิดแล้วเป็นพี่ป .สี่ อยู่ข้างๆห้องเราเขาก็ไปกักตัวเขาก็ต้องกักตัวทั้งโรงเรียนเลยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นโควิดหรือเปล่าหรือยังไงก็มาเตือนเขาก็ทุกคนไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นเนี่ยจะมาลงให้ทุกวันเนาะ แล้วก็อาจจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ช่องนู้นเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอ่านผิดพลาดอันใดก็ขออภัยด้วยนะคะขอโทษจริงๆค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย